นี่ก็เทมันสิตั้งอันนี้แหละแท่งน้ำนี่แหละแม่น แล้วก็ม้างตูบตัวนั้นมา
ที่มา
มาแล้วก็เกาะกระทืบให้ดังไฟในนี้
เกาะให้อยู่นี่
ว่าก็ไม่บิ่งฮะ
โอ
ดี้แล้ว เพราะว่าส่วนดาเนี่ยมีเฮือนครัวบ้านเฮาเนี่ยบ่อยากหนึ่งนะ
สิบ่เฮ็ดอยู่เทิง
แม่นสิว่าคนอื่นยังเฒ่าแม่ในเฮือนยังหมู่หนึ่ง
เออ
หนึ่งอยู่เจข้างหัวโห
อย่ามันดำเลยดิ
แม่นกูกะโหลกกะโหลหายงามมันสิบ่ว่าภายได้ขนาดเฮายังบ่เฮ็ดหนึ่งเข้าอยู่นอก
สามเสานี่แหละ สามเสาในตัวนี้
สองสามเสายาว
เสายาวหั่นน่ะบ่ เราว่าสองบ่
แล้วว่าสองแต่เอื้อยว่าบ่แม่นสามบ่แม่นสามก็
ว่าสาม
สี่
สี่ว่ะ
สี่
เป็นสี่เนาะ
เลยเสานี่แบบเดียวกันกับตัวนี้
สี่
แม่นเสายาว
ตัวนั้นจะเป็น 4 เมตรหนา15 นี่3
แม่น
เมตรนี่คือจะดูเป็นแท่งน้ำบ่
ตะกี้หันเว้ากันว่าคอกรถแต่ก่อนค่ะ
ตัวรถบ่ เขาอันนั้นรถอันนี้
เห็นแล้ว
ไอ้รถเห็นแล้วเนาะ
เออเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ฟิวแบบบ้านสวนหั่นนะ
แม่นแม่น
แบบบ้านสวนมันก็เรียบง่ายก็
แม่น
เฮ็ดก็สิง่ายกว่าตัวก่อน
แม่น
นั่นก็งามงามแบบเรียบง่ายนะ
งาม ของน้ำหั่นทั้งเอื้อยเราบอกว่าถ้าว่าเฮ็ดแบบนี้หั่นบ่เอาทั้งเทิงก็ได้แต่ขอเป็นห้องนอนสองห้อง
ทางเทิงนะ
ป้าเฮือนหลังนี้มากก็สิเดียวได้
ไวเนาะ
ไวดี โดยหาอากาศทักทายสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC ที่หักแพงทั้งซ่อง สาวบุญบ้านนาเนาะ
ขอบมัน
โดย ตอนนี้ทางเฮาก็อยู่ตัวหน้าเฮือนของเอื้อยหักเก้าให้พี่น้องเฮือนเอื้อยบิ่งกับไอ้เพชรเนาะ เอื้อยบิ่งกับไอ้เพชรเพิ่นออกแบบใหม่ได้ว่าต้องมีเอ้ย
ต้องแบบไม่ละ
ออกแบบใหม่แล้วเบิ่งคือนี่เพิ่นจะเอาแบบนี้บาทนี้
ไอ้
แบบนี้
ความฝันตาตีบเลยนี่
ความฝันน้องพิงเพราะว่าข่อยส่งภาพนี่แหละไปให้เป็นเบิ่ง้
โอ
เป็น
ก็งามได้แต่นึงอะเนาะงามแบบเรียบง่ายได้นี่
แบบ แม่นเอ้ยเราสิเปลี่ยนเอาแบบนี้บาทนี้
อ
โดื
ม
ยคือความฝันของน้องพิงเพื่อนหลังนี่
แม่น
แต่ว่า
สบายดี
<laughs> โดยสบายดี
เพื่อนงามน้องพิงเพิ่นให้เก็บภาพไว้ได้นี่
เพิ่นว่าอยากเพิ่นใหญ่เพิ่นเชียดให้เพิ่นว่า
เออ
คอย <laughs> ป้าเอาก็หลานเอาอีกก็มีเงิน <laughs> เด้อ
ป้าเอาเลยเด้ เพื่อนน้องพิงสิใหญ่ น้อย แบบหลาย
แบบออกแบบลาย
แม่น
เอา แบบนี้แหละตั้งน้องพิงเพิ่นมากป้าดุ้งเลย
ก็ งามได้แบบนี้กันเนาะ
ทอนแสง
งามแบบมันก็งามแบบเรียบง่ายนะ
งามแบบเรียบๆนะ
มันบ่ได้มีแบบ แซกนั่นแซกนี่ลายๆนะ
เวลาจะเอาแบบนี้ บาทนี่ ไป วันนี้ทางเฮาก็ได้มาเยี่ยมมายาม ทั้งพี่ป้าดุ้งเลย โอ้ ลมแห้งแท้เนาะ ลมเหมือนบึ้น เบิ่งก่อน ไปบาทนี้ มาบัดนี้เนาะ ทางเพื่อนเรื่อยเพิ่นก็รอถ่าทางสร้างเพิ่นให้คำตอบพี่น้องเลย ทางเพิ่นก็ยังบ่ให้คำตอบว่าสิราคาเท่าไหร่ โดยมีแต่วันนี้ทางศูนย์ก็ได้มาเยี่ยมยามทางเพื่อนแม่ตู้คำ มา แม่ตู้คำพี่แหละ มาเบิ่งทางช่างเพิ่น วันนั้นทาสีบ้านหน่อยพี่น้องเลย สีแบบ โอ้คักดีเพิ่นนะ สีแจ่มป่ะเคยไหมนี่ก็ขึ้นชูงแท้เคยไหมนี่ ขึ้นชูง โอ้สีแจ่มไม่ดีมันแห้งเนาะ
สี นี่มันก็ยังออก
สบายดีน้อง
โดย
ขอบเลย
ขวมแล้วเนาะ
โอ้
เลย
ย เอาทานี่บ่ทามุงกบบ่
โดยอันนี้สีออก
คัดบ่นี่นะโอ้คัดลายเอาสีออก สูงเนาะ
มันเป็นอันเทนเนอร์ป่ะ
แม่น อันนั้นเส้นออก
มันบ่ออกบ่
มันบ่ออกแหละ
เขาต้องเอาตัวนี้ถูออก
โดย ออกอยู่แต่
โอ้ทำความสะอาดตัวนี้ป่ะ
มันอยากสะ
ความสะอาดมันบงกบแล้วเขาจะได้ลงสี นี่แห้งหรือเปล่าเนี่ยเนาะ
โดย
ก็เป็นเงาสิเนาะ
สีสเล็ก
สีวานิชตัวนี้
ว่า
นี่ ว่า โอ้คนละสีบ่
แม่น
มัดตัวนี้ได้สะ สีเดียวกันบ่
โดยสีวานิช
เพราะมันคือสีคือคนเนาะอย่าง
ไม่ตัวนึงมันอยากเห็นตัว มันบ่คือมันบ่เห็นสามสีตัวใหญ่เอาพวกเออซาอุเอาพวกอันแต่ก็มีดอกมันเอา
มันต้องเอา โอ้ยอยู่ห้านนี่ก็มี สีนั่นน่ะ
มาทางเดี๋ยวเขาห้านนอกเพิ่นที่เลยชื่อไปให้ครอบครัวของแมวนี่
เออ
ตาย
มีคือกัน ก็เฮาซื้อหันนั่นเนาะเพื่อนแม่น้องเน่งก็
เพื่อนแมวเน่งเพื่อนแมวมวย
แม่นก็ซื้อหันเบิด
แต่เพื่อนน้องแต่เพื่อนน้องแต๋วน่ะบ่แม่นเนาะ
ซื้ออยู่พุ่นอยู่เซโน
ว่าเพื่อนน้องแต๋วชื่อฉีชื่อแม่กันแต่ว่าบ่
เออไอ้เพื่อนน้องแตวนั่นอันนี้เด้น้องไอ้แม่นสามมุกดาเพิ่นน่ะซื้อไป
สามมุก แล้วน้องผู้วงบ่ได้มาบ่
มาแบบ
เอาไปเฒ่าโอ้ไปเฒ่ามา เพลงเด่นเนาะ
โอ้ เพิ่นใช้แล้วนี่เนาะงามแท้บาด
มาบ่มีมื้อนั้นมื้อมาหันกำลังอันน่ะขนลงมาบ่ได้ใช่แล้วเลย้
โอ
มาตอนเก่งแท้เนาะ
เนาะขับกะรีบาทนี่
โอ้สบายดีอ้าย โอ้ยสบาย้ดี
เอ ย
อ่ะแล้วกินปิ้งกับสมพัก โดยไว้รอบเที่ยง
คักแล้วบาด
รอบเช้าเอาแล้วบ่
เออเก่าแล้ว
รอบเช้า ต้มมี
อืม
ไปต่อบันไดเอาอีก
อืม
บันไดเอาอีกห้องนึงเนาะ ไว้ดี
ว่าเป็นเดือน พุธเดือนนี้ก็สิขึ้น
วันนี้บ่ ทีนี้จะเข้ากับปีใหม่เลยเนาะ
ขึ้นปีใหม่เลยพอดีเลยนี่
เร่งฮอดนั่นเลย ก็มีนี่แล้วมันก็
ห้ามไปอีกแบบแล้วเนาะ
งามอีกแบบนึง แบบมันเน็ตหนาคือว่าใหญ่เถอะเนาะ
เออ เออ คือว่าใหญ่ <laughs> คือว่าใหญ่ คือว่าหยังขึ้นเนาะ
แบบเดียวใส่คิ้วเนาะนี่น่ะ
เออ เติมคิ้ว
ที่ตัวผ้าเฮือนยังยังอยู่อ่ะ มาเก็บของเนี่ยเนาะ
นี่ถ้าลูกจอลูกกินนี่เบิด
นี่แหละ ตาพวกนี้แหละ
สีมันนั่นน่ะก็เข้มข้างนอก รถชมนี่เลย
เออ
งามรถชมนี่
คักแล้ว
แล้ว เมื่อนั้นเมื่อมากำลังฝนติ่งลง
มามื้อนี้
ใช่แล้ว ตั้งแล้วเลย
เรียบร้อยเบิดเลย
เรียบร้อย อันนี้มันสิฉาบเอวได้เนาะ
แม่น
ขึ้นทางเหนือกินฮอดทางใต้ ลงมาทางใต้กินฮอดทางเหนือ แต่ขึ้นไป
มันคนละ
ลงมามันค่ำ
คนละทางเลยเนาะ
คนละทาง เหนือ
คนละเส้นทางมันโลด
เหนือยังใกล้แดง เหนือยังขาลงยังว่าก็ไปลงขา
มันแบบว่าไปอยู่ ก็มีข่าวนี่มันก็เริ่มมาเฮ็ดแล้วเนาะ
เหมือนไว้ได้และกะ มาที่นั่นนะ
ว่ามันมีแต่เสา มาวันนี้ก็สิได้เอาได้ไวดี
สามคนนี่บ่ สามคนคือไวแท้วะ
จักมื้อแล้วนี่ สองมื้อนี้ โอ้ สองมื้อนี้ก็ยังไวอยู่
ไวเนาะ
สร้างในบ้านนี่บ่ คือโอ้ ผูกเรา
ก็คือ ฮู้จักเขาสร้างรถช่างเออยู่บ่วะ บึงวะ ใกล้ๆ กันนะเนาะ
สร้างให้เพื่อนหลาย แล้วหลังนี่กับบึงวะ
แม่น
สร้างกับบึงวะ แล้วกับบึงวะ
แม่น
ก็คือกับบ้านประตูผ่าอันผ่า
เออ ผ่า อัน บ่นุ่งเสื้อ อันประตูนุ่งเสื้อหนัง ประตูหยังก็ ประตูมอนบ่ชื่อเราบ่ชื่อหยัง
แม่นประตูมอน
ประตูมอนเนาะ เฮาน่ะฮู้แต่น้องเรา ห้องเราว่า ประตูเสื้อหนัง
โอ้ ผักหอมเราเนาะ ใส่บ่ได้
แม่น งามเด้อผักหอมเนาะ
เดี๋ยวธรรมชาติ ติดตัวไว้ สองมื้อนี้ สองห้องนอนเนาะ
แม่น
ฉันหนามาแบบสี่เนาะ
แม่นเพิ่นหันหน้าให้นี่เลย แล้วก็ประตูนี่เด้อมันก็พอดีแล้วกัน
แต่ว่าคนชิกอก็ได้ขึ้นหลังคาเดี๋ยวเนาะ
แม่น สูตรไทย
สุดแบบ
สูตรไทยได้เพิ่นว่าตอนนี้แม่น
ไทยบ่นี่ โอ้โอ้เช็ดอันว่าฟังแล้วหัวแล้วนี่
ถ้าซื้อ
พุดคุมเรียบร้อยเลย
<coughs>
เป็นทางเข้า ขุดมาได้เนี่ยไอ้ ขุดมาว่านนี่ โอ้ ตามกันมา
อืม
โอ้โห หัวจนฟู
<laughs> ลมแห้งติลมแห้งหัวจนพูบ่
หัวฟูเลย
เออ
โอ้ย
โอ้ยสบายดีเนาะ
สบายดี
เออสบายดีเด้อ
สบายดีลูกเคย สบาย ต้องกินลูกอมลายแน่นะ
<laughs> ที่หิวเป็นถุง
ซื้อมาให้ ลุงเปลี่ยนเหรอ
เออ
ลุงเปลี่ยนมากินลูกอมมาลุงเปลี่ยนนะ
เออถือเป็นถุงเลย
ลุงเปลี่ยนยังน้อยอยู่ใส่เลยเนี่ย
เออ
เดี๋ยวมาฝากว่าลูกอมเดียว
ที่มาฝากว่า
ได้เลยแต่
มาฝากลุงเปลี่ยนอมเราจะได้ยิ้ม
เออ
ไว้นี่เนาะ
เนาะคักแล้วบัดนี้ใส่
เริ่มมาดึงมาให้ซ้ำนี่
เออ
ไปบริมาแต่หลายมือเติบข้าวเบี้ย
แม่น
มาหอดเฮิงเลย
ทอดที่นี่
หากมาฮอด
พากันฝังหัวป่ะ
แม่น พุดคุมไว้
คุมไว้คุมไว้เพื่อเอาเสาลงมานี่เนาะ
เทก่อน
เทอันเทกันเปื้อนบ่
เทตีนไว้ก่อนบ่
แม่นเทให้มันแน่น
เออ
แล้วก็จะเอาเสา
แม่นนะมันจังอันนั้นเลยมันจังแน่นมันจังอันนั้น
ตะก้นขุดดีเนาะ
มีเฮาแล้วก็มีเสาแหลมเบาเก่งลาตี น้องแหล่เบา
อื ม
วันทองเฮ็ดว่านนี่ โดย ถ้าเพิ่นมาเพิ่นจับระดับทางหลังเพิ่นแล้วก็พูดทางหลัง
เออ
อยู่ทำลังพุ่น ซอยกันบ่ด้วยว่าจ้า
บ่ได้จ้างช่วยกัน
อืม
จำมากี้กันเนาะ
โดย พอเห็นลายมือแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเสาหัวมา
ยังบ่มีหยังคืบหน้า
แม่น หลังจากแล้วนี่ก็คันแม่เพิ่นให้เฮ็ดตัวนั้นก็สิขุดของแม่บิ่งพุ้น
ไปเลย เออต่อตัวนั้นเลย
แม่น ปาไปเบิ่ง
ไป
นั่น เพิ่นอันนั้นอยู่ทางนี้อะ บ่
จงทางเขา
จงประตูน้อยตรงนั้นน่ะบ่
แม่นจะประตูน้อยแล้วเวลาเขาเฮ็ดหัวนะมันจัง
ประตูแม่น
ว่า
บ่ได้อันว่า
ยิงหอดขาหนึ่ง
นะ
ตั้งแค่ตั้งแค่
ตรงนี้น้อยนึง
เนี่ยจง
อืม
ไปทางเข้าทางออก
จงพออันนั้นหนึ่งประตู
น้ำมีสองก้อนนะ
เออ
จะไปยกแท่งขึ้นกะ
ตั้มกับปั้นเอ้ย
ทำอันนี้ ตัวนี้หันสิเลิกแน่พูดวางนี่หันตัวนี้หัน
แม่น
เราเฉียวไปสิเนาะบ่ได้ตรงแบบนี้เนาะแต่ว่าตรงแล้วรักพี่ได้นี่เนาะ
แม่น แม่น บ่มันดินเพิ่นเป็นวักเลย
แม่นไปแบบนี้
มันเป็นวักเลย
แม่น
นี่กะเทมันที่ตั้งอันนี้นะแท่งน้ำนี่แหละ
แล้ว
แม่น ก็มั่งตูบตัวนั้นมา
ที่มัน
แล้วก็เกาะกระทืบให้ดังไฟในนี้
เกาะให้อยู่นี่
ว่าก็ไม่บิ่งฮะ
เออ
ดีแล้ว เพราะว่าส่วนดาเนี่ยมีเฮือนครัวบ้านเฮาเนี่ยบ่อยากหนึ่งนะ
สิบ่เฮ็ดอยู่ถึง
แม่นสิว่าคนอื่นทางเขาแม่ในเฮือนยังหมู่หนึ่ง
เออ
หนึ่งอยู่เจข้างหัวโห
อย่ามันดำเลยดิ
แม่นกูกะโหลกกะโหลหายงามมันสิบ่ว่าภายได้ขนาดเฮายังบ่เฮ็ดหนึ่งเข้าอยู่นอกพี่
เออ
เพราะว่ามันก็คือว่าแหละเนาะ กว่าสิได้เฮือนงามมาดังไฟอย่างใช่เนาะน้องเนาะ
เนาะ
แมน
งามแล้วบัดบ่อยากกันนั่นนะบาดนี้
งามเฮาก็บ่อยากเฮ็ด
นี่ก็แม่เพิ่นให้เขาเจ้าก่อน้อยหนึ่งนะความหมาย
ก็ออกมาหน่อยหนึง
ก็ไว้วางเตาอย่างบ่
ก็บ่ก่อแบบ ปานใดปานหนึ่งประมาณนี้หรือว่าสำไรหั้นนะพอได้ดังไฟความหมายแล้วก็มาเอาสังกะสีตัวนั้นแล้วก็มาอัน
เออ
เฮ็ดอยู่นี้ แม่น ถ้าผู้เฒ่าเพิ่นบ่เฮ็ดอยู่แล้วอยู่ในนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่ยาก
จ้างกับ
แต่เฮาอันเฮ็ดมานี่เนาะ
แม่น
บ่มีเฮือนไผได้ขึ้น
ขนาดห้องน้ำนี่จะสิเข้าอยู่ในเฮือนหรือบ่เนาะ
โอ้โห
แล้วก็แล้วแต่เล่นเอา
เนาะ
เออเออ
แม่น
มีห้องน้ำแล้วก็ได้เข้าไปแล้ว
เรื่องที่เข้าป่าอีกคือเก่านี่ห้วยเนาะ
เอาผู้เฒ่าเด้ ย่านแบบห้องน้ำเปื้อนด้วยย่านเต็มไว้ส่วนใด
กับมันก็แบบบ่เคยอะนะ
แม่น
บ่เคยบ่หยัง
เออ
โอ
คือ้ถ้าบ่ถนัดว่าติฮะ
เสานี่ที่เอ้ยเราถามมันสี่ต้นเนาะ
โดย
เสาใหญ่สี่ต้น
สี
เสาใหญ่สี่แล้วก็ตัวสามเสานี่น่ะ สามเสานี่ตัวนี้น่าจะ3 เมตร
เสาตัวใดก่อนที่ว่าอันเอ้ยบิ่งแล้วถามว่าอันสามเสาหรือสี่เสาสามเสาเสายาวหั่นน่ะว่า
สอง สามเสายาว
เราว่าสองบ่
แล้วว่าสองแต่เอ้ยว่าบ่แม่นสามบ่แม่นสามก็
ว่าสาม
สี่
สี่เหรอ
สี่
เป็นสี่เนาะ
โดยเสานี่แบบเดียวกันกับตัวนี้
สี่
แม่นเสายาว
ตัวนี้จะเป็น 4 เมตรหนา15 นี่3
แม่น
เมตรนี่คือจะดูเป็นแท่งน้ำบ่
ตะกี้หันเว้ากันว่าคอกรถแต่ก่อนค่ะ
ตัวรถบ่ เขาอันนั้นรถอันนี้
โดย แต่และตัวนี้หันเว้าว่าแท่งน้ำบ่แต่ก่อนนี่นะ
เออเออ
โดย
คือตัวสั่นตัว3 เมตรนี่ยังเหลือสามเสา
โดย
ตัวนั้นสี่
ตัวหน้า 4 เมตรนี่สี่เสาเนาะ
มีสี่เสา
แม่น
โอ้ยดีแล้วถามเอ้ยเอ้ยก็ลืมแล้ว <laughs> ลืมโอ้โห
หั่นก็ว่าสามมาแล้วอ่ะแต่ก็ว่าเฮาบ่ได้นั่นคักนะมันน่ะเนาะ
โดย
บาทว่าสามเอ้ยแล้วว่าสอง แต่ว่านั่นแต่ว่าแบบบ้านนี่น้องฮู้หรือว่าเราเปลี่ยนแผนนะ
เปลี่ยนแล้วเนาะ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนน่ะได้เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
นะเอาให้น้องพามีเบิ่งแน่
แล้วน้องพามีเห็นแล้ว
เอาเห็นแล้วบ่
ยังเฮ็ดเฮือนก็ยังบ่คักปานใด
เพิ่นจะเอาตัวความฝันดานสาวตาตีบ
โอ้
ดานสาวตาตีบว่าอยากได้แบบนี้
โดย
เพิ่นให้อันเก็บภาพไว้แล้วรถ
<laughs>
ส่งให้ป้าบิ้งเบิ่งป้าบิ้งว่ามัก
เนี่ยเพิ่น
โอ
จะเอาแบบมันสิง่ายกว่าตัวก่อน
้ โดย
เอาแบบนี้เพิ่นนะ
ฟิลแบบบ้านสวน
แต่ทางในรถเห็นแล้วบ่
ทางรถก็เห็นแล้ว
ไอ้รถเห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ฟิลแบบบ้านสวนหั่นนะ
แม่นแม่น
แบบบ้านสวนมันก็เรียบง่ายก็
แม่น
เฮ็ดก็สิง่ายกว่าตัวก่อน
แม่น
นั่นก็งามงามแบบเรียบง่ายนะ
งาม ของน้ำหั่นทั้งเอื้อยเราบอกว่าถ้าว่าเฮ็ดแบบนี้หั่นบ่เอาทั้งเทิงก็ได้แต่ขอเป็นห้องนอนสองห้อง
ทางเทิงนะ
แม่นแต่เฮ็ดห้องน้ำอยู่รุมเอาแล้วก็เขาจะเฮ็ดต่อก็ยังเฮ็ดต่างหาก
อ๋อ
โอ้
เพราะว่าตัวนี้
เขาต่อเติมไปได้ตัวนี้นะ
แบบพาเชื้อราแม่นบ่
แบบนี้นะ แม่น
ก็งามเด้แบบฟิลแบบบ้าน
งาม
แม่นบ้านสวน
สวนพี่น้องสไตล์บ้านสวน
เป็นบ้านสวน
มันเข้ากับ บรรยากาศนี่ได้แม่น
บรรยากาศ
เป็นบ้านความฝันของน้องพิง
<laughs> เลย
น้องพิงมัก <laughs> อยากได้น้อยๆก็ฮู้จักเฮือนงาม
อยากได้ อยากได้เฮือนงาม
แล้วใช่เฮือนน้องเมื่อนั้นตั้งเสาบ่ได้มาน้องพิง
โอ้แม่นอยู่คลองอยู่มื้อนั้นก็ได้
<laughs>
ถึงเมื่อวันอาทิตย์นี่เอ้ยจะไปบ้านไปใช้กันยากมื้อนะ
แม่น ไปบ่ได้นะมื้อน่ะ
กำลังก่อแอว
เอาสร้างเพิ่นมาจักคนมื้อนี้
ผู้เดียวมื้อนี้ค่ะ
สร้างโจ้บ่บ่โจ้บ่คือว่าโจ้
ไผนั่นน่ะ
บ่ได้ถามชื่อซ้ำ
ลูกสร้างเอบ่
ลูกช่างเอน่ะบ่แม่น้บ่
โอ
บ่เป็นบ่โจ้
เบิ่งคือ
แล้วเราก็บ่ฮู้เราบ่ได้
บ่
เบิ่งคืออัน
ถาม เพิ่นมา
ยังวัยรุ่นอยู่นะเพิ่นน่ะ
เขาสร้างรถสร้างแอร์ได้เพิ่นค่าเวีย
ช่างโจ้น่ะ
สั่งรถหั่นประมาณมื้ออื่นเพิ่นมายังคาเฮ็ดเฮือนช่วงนี้งานก็มีหลายอยู่เพิ่นว่า เฮ็ดหลังคาเฮือน
เลยว่าโจ้มาเฮ็ดคนเดียว
จอดจอด แม่นจอด
แม่นบ่บ่โจ้
แม่นบ่เห็น
ฮะ
จักเลยมาเราก็บ่ได้ถามชื่อได้ว่าชื่อหยัง
หันหัน หันเบิ่งหุ่นแล้วคืออยู่บ่โจ้
โอ้โจ้
แม่นดี <laughs> มาผู้เดียวบ่
บอกคุณ
โอ้บ่โจ้
เออชื่อโจ้บ่ซะโอ้เฮาเราบ่ได้ถามนะ
แม่น เพราะว่าสิมีไอ้นั่นล่ะ
ลูกสร้างแอนี่นะ
มา ลูกช่างเอ
อ้าวบัดผู้หนึ่งเด้ค่ะบ่แม่นบ่มานำกันนะลุงสั่งรถบ่ผู้หนึ่ง
ใช่
บ่ทางรถลูกเรายังเบี้ยอยู่
โอ้
ลูกเรายังน้อยลื่นน้ำพิงหน่อยนึง
ทางรถมีลูกสองคน
แต่ว่าช่างเอนั่นใหญ่แล้วนี่แหละช่างเอ
ไง
โดมากับลุงเนาะเพิ่นก็แม่นบ่
เอาบ่ทางรถเราเบา
น้าบ่าว โอ้น้าบ่าว
ละบ่าวแล้วเป็น
อ่าเอา
เอา
เอา <laughs> เพราะว่าเป็นน้อง
<laughs>
เป็นน้องพ่อได้เป็นน้องพ่อต้องเอิ้น
เด้เป็นน้องพ่อเด้
โดย
เอาแต่เป็นน้องแม่จะเอิ้นน้าบ่าว
เออ เออ
โดย
เป็นน้องพ่อแล้ว
เออบ่เห็นคนหนึ่งว่าเป็นไผแต่ว่าผู้อัน
มาผู้เดียวสองมื้อนี้กำลังอันธนาคารไว้
เทคานไว้
ทีมงานเราก็สิมีเฮ้ยมีแต่ว่าโจ้
ขนาดยกมื้อนั้นก็ยังคราวเดียวได้
แล้วก็ว่า เออแม่น
ข้อเดียวแล้วก็
มา8 โมง
เขา
บ่ต้องว่าอย่างไรเราแบบง่ายๆ
โดย
มีจักสี่คนห้าคนนี่แล้วก็นั่นได้แล้วนะ
เพราะว่าเรา
ไม่ต้องนั่น
ว่าง่ายเป็นหมดแล้วนะ
แม่น
โดย
ก็ว่าง่าย
รู้จักกันเบิดแหละ
แต่ว่าโอ้ยบ่ได้ไปใช่บ่กับอ้ายเจ้าอยู่ ดีน้องปิงถ้าน้องปิงมายังกองถึงชายเจ้ามุ
โอ้ย เสาร์อาทิตย์นี่เพิ่นสิขอจองแล้วแหละบ่ให้ไปไส
แม่ แม่บ่ได้ว่า
เออ
นะมึงว่างก่อนวะ
โดย
โอ้ยไปซะไปรอพุ่นมาน้องไป
ไป
ดีใจต้องได้ทั้งน้องพอมีก็ตั้งเสาขึ้นได้
อืม
โดย
ตั้งเสาเทคานไว้ถ้ามีเงินมีข้ามก็ต้องต่อเติมใหม่
แม่น
แม่น
ไปเรื่อยๆน้องเลยคนเฮาต้องนับหนึ่งขึ้นไป500
แล้ว
500 5,000ครับมึง แล้วก็ไปทั้งขึ้นเทิงบัดเพื่อจะลงมาบัดค่ำน้องเลย
โอ้มันเพื่อกลับไปกลับมา
โอ้เย็นเนาะ
เว่งเว่งเว่ง
มันยังนะ
เออ
เว่งไหม โอ้ยทองแบะเลยเนี่ย
เออ เออ
เดี๋ยวแจ้งลูกเคยข่อย
เออ
กินได้อมนะพอได้
ปันนะปันไม่บุญขึ้นมากว่าไว้
อ๋อ
เบ๊ะปันนะไหม ปันละลาย
เห็นแล้วบ่ลูกสาวขนาดนี้
กินบดนี่เป็นขี้มูกลายเลย
<laughs> เพิ่นทั้งนั้นก็ เตอเพิ่นสบายดีเด้อเลยเลย
ไปดิ
โอ้โหขอบใจเด้อเดือนเตือน
เออ โอ้ เฮ้ยเพิ่นบ่กี่ที่เลยเนาะเพิ่นบ่กี่ที่เนาะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ๋อ
เออเห็นดิ
ขอบใจเด้อ
เออ
ไปดีลุงแม่ เอาไว้เจ้าอ่ะยาละหว่า
เอาไว้ซะ
เอาไว้เด้อ
อืม
ไม่ได้กินลายเด้อแขวเหียนได้
เออ
ใส่ย่างแล้วก็
จะมาแล้วล่ะ
ได้นะ
แต่งตัวงามได้หมดเลยเนาะ
เนาะ
โอ้ยสบายดี
เนย
เต้ไปตู้ไปค่ะ
คั่วไก่
มาน้ำลังค่ะ กลัวไก่
คั่วไก่หนึ่ง
เอ้า
โอ้
คั่วไก่หัน
ว่าไปแต่น
ไก่ไม่เท่า
บ่แต่เป็นยังบ่อยากขึ้นไปแท้ติ
แม่น โอ้ จะได้ลืมปิ้งไก่ข่อยแล้วสันมื้อนี้
กำลัง
เออ
คั่วไก่สู่ทางเปลี่ยน
เอา จะกินแกงไก่แล้ววันนี้ น้องตุนเลยค่ะ
บ่สบายเมื่อเฮือนเอื้อย
มีคนเอื้อยอยู่ใช่คนเอื้อยนะ
เพื่อนอยู่แถวรักสอง
เอาบ่สบายเมื่อพุ่นบ่ นึกว่าอยู่ของข้าเจ้า
แม่
ดีแล้วมา เจ็บหัว
ปากเงินจังนี่
เออ
มักนะมีเงินหลาย
อืมยามมาพี่น่ะจะว่าสั่งไอ้ลุงสั่งแล้วเนาะ
ปุ๊บมันบ่เต็ม
อืม
มันมีเหรอวะ
ปุ๊บมันสอง
อืม
ไปกันนะเนาะ
แม่น
เอื้อยน้องเราอายุน้อยกว่าข่อยได้เราว่าประมาณ30นึงเรา
เออ บัดไปบัดแม่ต้องท่องว่ารุ่นนี้ลาวเข้าเดียวกันพุ่น
แม่น
ขอเนี่ย ขอบใจเด้อ ขอบใจ ขอบใจ
ถ้าบ่ได้กี่ทีบ่ได้พุ่นบางแน่แจกจ่ายพุ่น
ขอบใจเด้อ เอาอีกอันหนึ่ง ขออีกอันหนึ่ง
เออ
ขอไปเลย
มาทางแขวแขวเหียนพอดี
เออ
นะ
ขอบใจเด้อ ขออีกอันหนึ่ง
ขอชิเข้าไปข้างในก่อนสักหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
เลย เราเบิ่งข้างในก่อน อากาศเย็นแบบนี้เนาะ มันก็ลมแห้ง เก็บสีเก็บหยัง ของนอนผู้บ่าวนะฮะ แต่อุ่นเจ้าเนาะของนอนผู้บ่าว
อากาศหนาวๆ นี่
อากาศหนาว แต่ว่าลมนั่งเข่าตรงนี้ได้นี่ ลมเข่าแถวนี้ นั่ง
เราก็ได้นอนผู้เดียวที่สวรรค์นี่เนาะ
นอนผู้เดียวแหละ
เนาะ
นอนผู้เดียวนะ ผู้สาวมาหาก็ว่าผู้สาวจนไห้
ว่าแต่เรานอนผู้เดียวจะว่าเราลอยมาอยู่จัก
ลอยมาอยู่จักติ
เออ มาแล้วว่ามีผู้ลอยมาหาอยู่จักบ่
บัดสีบัดบานนี่บัดเข้มเนาะ
นั่นทางวัดว่ามีแต่ลอยอยู่แล้วว่ะ
เออ มีก็มีแล้วเนาะ เราก็โสดเนาะ
เออ
แต่ปัญหาผู้ลอยมาหาเราสิโสดบ่
เออ
ตัวเป็นสีทาบาน เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในก่อนสักหน่อยเนาะ โอ้ ห้องนอนห้องน้ำเพิ่น แต่ว่า รถกะโหลพ่อพี่น้องเอ้ย มาทำความสะอาดเนาะ งาม ห้องน้ำนี่ก็ถือว่าใช้งานได้เด้นี่ ติดบานก็ใช้ได้เลยนี่
แม่น ตั้งแต่คุ้มเสาเขาก็ยังไปเหยียบ ไปใส่หมดไว้ แล้วแต่แป้งดาบประทับไว้
นี่ก็ต้องได้ทำความสะอาดอีกได้เนาะ ลูกแก้วเรานี่
แม่น
เฮ็ดทีละขั้นตอน ห้องเราก็ใหญ่คักแล้วบัดนี้ เย็นจุ้ยๆ บ่ปูสาดนอนกิ่งเลย <laughs> เย็นจุ้ยๆ อันนี้
เย็นเป็นเย็น
เย็นคักเป็นยัง ทำความสะอาดไปเรื่อยๆ เกลี้ยงกล้วยคักเป็นยังกะโลเนาะ เป็นกะโลเธอสีงาม น้องๆ กันขัดวงกบ บ่หนาวบ่เนาะ
บ่หนาวปานใด
บ่หนาวปานใด คือเอาเขาเอานี่คัดเอาออกง่ายเนาะ
โดย
ตัวนี้เขาตัวเทิงนี่เขายังจะได้เอาแปลงเงินท่าอีกบ่
แม่นยังสิได้เก็บสี
เอาแปลงหน่อยเลยเนาะเก็บสีอีกรอบนึง โอ้ย หลังจากที่สีแห้งสีหยังไว้พี่น้องเลยทั้ง เอ้ยปิงกับไอ้เพชรว่างามเพิ่นว่ามักสีนี่ บอกทั้งเอื้อยกับอ้ายเพิ่นบอกว่าเอาสีฟ้าแต่เอาผ้าเข้มๆเลยเพิ่นว่า เอาจัดไปแต่ก็ได้ออกมาตรงที่เอื้อยเราอยากได้อีดี สีเฮือนสีซานเราเนาะ ไปสันโอเคสำหรับคลิปนี้ทั้งเราก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนให้พี่น้องเลย โอ้ น้องเพิ่นกบแขวกบค้างให้อยู่ <laughs> สบายดีเด้อทั้งวันเด้อโดยโหทางนั้นเนาะ
โดยสบายดี
ไปแล้วสบายดี โดย เนาะ ค่ะกะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางศูนย์ได้เข้ามาเยี่ยมมายามทางเพื่อนของมีตู้คำเนาะ โดย อ้ายเพิ่นกะ ลังใส่ลูกติ้งพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งลูกติ้งครอบเพื่อนแหละใส่ลูกติ้งทาถอกทาสีแล้วกะคือสีแดมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยไปสำหรับคลิปนี้ถ้าคลิปเพื่อนพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง พี่บิงกับไอเพชรเนาะที่เพิ่นได้วางใจ แล้วก็ยังเงินนำสบุญตอนนี้ ส่วนเฮือนของแม่ตู้คำยังเหลือแต่ไอ้ทางเอื้อเพิ่นฝากมาไว้ค่าสร้างเนาะโดยจังใดก็ฝากขอบมกขอบใจขอขอบคุณขอบคุณเอ้ยกับอ้ายได้ๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสาธุเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณทุก FC ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาไปแล้วสบายดี